ผมพลเรือเอกนิพจน์วีระสุนทรนะครับประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจแห่งชาติจำกัดก็ขอขอบคุณท่านสมาชิกสหกรณ์ทุกท่านที่ได้กรุณาเลือกผมเข้ามาเป็นประธานบริหารงานของสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับในการดำเนินงานของผมนะครับบริหารงานของผมจริงๆบริหารได้เพียง เก้า เดือนกว่านะครับเพราะว่าปีที่แล้วประชุมใหญ่วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มันปิดบัญชี สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็เลยมา สอง เดือนประมาณ สอง เดือนกว่าครับผมก็บริหารงานมา เก้า เดือนกว่า การบริหารงานของผมและคณะนะครับก็ได้ตั้งใจบริหารงาน ตามหลักการปรัชญาอุดมการณ์สหกรณ์นะครับเพราะว่าสหกรณ์มีกฎหมายเฉพาะ ต้องทำตามแบบรูปแบบของเขานะครับมีระเบียบทั้งของนายทะเบียนนะครับของคปช.นะครับแล้วก็กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ทุกคนต้องปฏิบัติตาม กฎกติกาอย่างเคร่งครัดนะครับ ในการบริหารงานของผมและคณะนะครับก็ได้ตั้งใจ หวังให้สมาชิกทุกท่านได้รับประโยชน์โดยเฉพาะข้าราชการตำรวจและลูกจ้างที่เป็นชั้นผู้น้อยนะครับก็พยายามที่จะส่งเสริมให้เขาอยู่ดีกินดีนะครับโดยเพิ่มสวัสดิการต่างๆให้กับพวกเขานะครับซึ่งจริงๆแล้วเป็นนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยและของสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิ้นปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ณ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีสินทรัพย์ทั้งหมดนะครับ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ล้านบาท มีทุน แปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท ทุนเรือนหุ้น เจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท ทุนสำรอง เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท รายได้ณ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท ค่าใช้จ่าย ห้าร้อยหกสิบ ล้านบาท กำไรสุทธิปีนี้ หกร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท จริงๆแล้วถ้าไม่ลดดอกเบี้ยเงินกู้ให้กับสมาชิกนะครับ แล้วก็ไม่จ่ายค่าหุ้น วันเกิด รายได้ก็จะเท่ากับปีที่แล้วคือ หกร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาทนะครับ ผู้สอบบัญชีโดยบริษัทมนตรีสอบบัญชีและกฎหมาย จำกัดได้รับรองงบการเงินเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และปีนี้คณะกรรมการดำเนินการ ได้มีมติ ให้จ่ายปันผลร้อยละ หกจุดห้า เฉลี่ยคืนร้อยละ สิบสี่ ถึงแม้ว่าในภาพรวมเศรษฐกิจ ในปีนี้จะถดถอยนะครับราคาสินค้าก็แพงขึ้นนะครับเพราะว่าอัตราเงินเฟ้อสูงขึ้นแต่อย่างไรก็ตามสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจแห่งชาติจำกัดก็พยายามที่จะให้สมาชิกได้อยู่ดีกินดีนะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับไม่ต้องเป็นภาระของใครนะครับเราพยายามช่วยเหลือทุกวิถีทางสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจแห่งชาติจำกัดมุ่งมั่นที่จะจัดสวัสดิการให้กับสมาชิกหลายรูปแบบเช่นโครงการช่วยเหลือผู้ค้ำประกันเงินกู้แล้วก็ ยังมีโครงการจัดให้จัดซื้ออาวุธปืนนะครับในราคาที่ตำรวจสามารถกู้กันไปซื้อได้ราคาถูกดอกเบี้ยถูกนอกจากนั้นเรายังมีการลดอัตราดอกเบี้ย ปีนี้ปีตั้งแต่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นไปลดดอกเบี้ย จากเคยกู้ดอกเบี้ย ร้อยหกจุดห้า เหลือ ห้าจุดเก้าห้า นะครับและยังมีหุ้นค้ำประกันก็เหลือ ห้าจุดสี่ นะครับและยังมีซื้อบ้าน ก็หลังแรกก็ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับก็หลายหลายรูปแบบว่ามีเยอะหลายรูปแบบเพื่อจัดให้สมาชิกเนี่ย ประโยชน์กับสมาชิกโดยตรงนะครับ เรามุ่งมั่นที่จะให้สมาชิกของเราคุณภาพชีวิตที่ดีมีความสุขความสบายนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปเป็นกังวลในการปฏิบัติงานครับก็เรียนเชิญสมาชิกทุกท่านนะครับเราจะมีประชุมใหญ่ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สโมสรตำรวจวิภาวดีนะครับ ก็จะเริ่มประชุมตั้งแต่ เจ็ดโมงถึงเที่ยงนะครับ แล้วก็มีการเลือกตั้งกรรมการนะครับ เจ็ดท่าน รวมแล้ว เจ็ดท่านนะครับ ไม่เกิน เจ็ดท่าน ตั้งแต่ เจ็ดโมงถึง สิบโมงนะครับ ก็เชิญชวนสมาชิกนะครับ ไป ร่วมประชุมใหญ่นะครับ ในการประชุมใหญ่ครั้งนี้เราจ่ายเบี้ยประชุมค่าปานะ แปดร้อย ค่าของของชำร่วยที่เคยให้เนี่ยสองร้อย แต่ว่าปีนี้ไม่มีของชำร่วย ส่วนใครไม่ได้มาประชุมก็จะให้ค่าของชำร่วยโดยโอนเงินเข้าบัญชี สองร้อย บาทครับ ครับ ก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ได้โอกาสผมมาบริหารงานนะครับ ผมก็จะพยายามทำงานให้ดีที่สุดนะครับ ขอบคุณครับ